สวัสดีวันพญาวันเจ้า ช่วงเจ้าวันนี้น้องแก้มหอมก็ไปทำบุญที่วัดนำจ้อตุงไปปักที่เจดีย์ทราย และตานขันข้าวไปหาญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หลังจากนั้นก็มาไหว้พระและตักบาตรในโบสถ์เจ้า ที่วัดแถวแถวบ้านน้องแก้มหอม ช่วงบ่ายมีทำบุญสืบชะตาตวยนะเจ้า หลังจากที่ทำบุญที่วัดแล้ว น้องแก้มหอมก็ได้เตรียมน้ำขมิ้นส้มป่อย ไปดำหัวอู้หม่อน คุณตาคุณยาย รวมถึงดำหัวป้อแม่ตวยนะเจ้า การรดน้ำดำหัว เป็นการแสดงความเคารพต่อญาติผู้ใหญ่ พร้อมทั้งรับคำอวยพร เพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตเจ้า ขอให้มีความสุขและสนุกในวันสงกรานต์นะเจ้า สวัสดีเจ้า